Intel เปิดตัวโปรเซสเซอร์ตระกูล Arrow Lake หรือว่าชื่อ Core Ultra สองร้อย ไปประมาณ หก เดือนกว่าแล้วนะครับ ถ้าเทียบก็คือครึ่งอายุ เพราะแบรนด์นี้เขาเปิดตัวโปรเซสเซอร์ประมาณทุกปีใช่ไหมฮะ และตอนนี้ก็ถึงเวลากระตุ้นตลาดแล้วนะครับ ล่าสุดนี้ฮะ Intel เองได้มีการประกาศลดราคาโปรเซสเซอร์ Core Ultra สองร้อย เอส ของฝั่ง Desktop บางรุ่นนะครับ อันนี้มาจากไหนฮะ มาจาก Community Post ของทาง Intel เองนะครับ คนโพสต์ชื่อว่า Thomas Hannaford นะครับ คนนี้เขาก็น่าจะเป็นแบบว่าฝ่าย Press อะไรต่างๆนะครับ แบบฝ่ายประชาสัมพันธ์นะเวลามีข่าวอะไรตอน Gen สิบสาม Gen สิบสี่ เขาคนนี้ก็เป็นคนออกมาชี้แจงเสมอนะครับ ตอนนี้เขาออกมาบอกนะครับว่าบางรุ่นจะลดราคาไปถึง หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ประโยคเต็มที่เขาเขียนนะครับก็คือ Intel ได้มีการปรับราคา suggested price ของโปรเซสเซอร์บางรุ่นในตระกูล Core Ultra สองร้อย เอส ฝั่ง Desktop เพื่อมอบสินค้าที่มีประสิทธิภาพต่อราคาที่ดีขึ้นกว่าเดิมให้ลูกค้าในกลุ่ม Creator Gamer และมืออาชีพอื่นๆนะครับ รุ่นที่ปรับราคาลงฮะก็เป็น Core Ultra เจ็ด สองหกห้า เค ราคาใหม่อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญจากเดิม สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ อีกรุ่นก็เป็น Core Ultra เจ็ด สองหกห้า เค เอฟ ปรับลงมาที่ สองร้อยแปดสิบสี่ จากเดิม สามร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ รุ่น K ธรรมดาลดลงมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนรุ่น เค เอฟ ลดลงไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือเป็นราคาที่ลดไปโหดพอสมควรเลยนะครับ แบบว่าวันเดียวลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้แบบว่าค่อยๆปรับด้วยนะครับ ตูมเดียวเลยนะครับ นอกจากนั้นฮะยังมีการแถม bundle เข้ามาด้วย อันนี้เขาชื่อว่า Spring Bundle นะครับ มีเกม Triple A Title แถมมา สอง เกมก็คือ Dying Light The Beast แล้วก็ Civilization เซเว่น นะครับ แล้วก็มีซอฟต์แวร์สายโปรอื่นๆแถมมาด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายนะฮะ ไอการปรับลดราคาครั้งเนี้ยมันมีแค่ตัว Core Ultra เจ็ด สองหกห้า เค แล้วก็ เค เอฟ เท่านั้น ส่วนพวก Core Ultra เก้า อะไรเงี้ยไม่ได้ปรับลงด้วยแต่อย่างใดนะครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไร ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะตั้งใจตีตลาด gaming โดยเฉพาะเพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่า เอ เอ็ม ดี ฮะเขามีตัว Ryzen เอ็กซ์ สาม ดี เข้ามานะครับ จากสมัยก่อนเนี่ยรุ่น Core ไอ เซเว่น เองมันก็เป็นรุ่นที่แบบถูกใจเกมเมอร์ใช่ไหม ตอนนี้ไปโดน Ryzen เจ็ด เอ็กซ์ สาม ดี เข้ามาตี Intel เองก็รู้กันอยู่นะครับว่าผลงานในด้าน gaming ของตระกูล Core Ultra เนี่ยมันก็ไม่ได้น่าประทับใจอะไรมากมายนะ แพ้ gen เก่าตัวเองด้วยซ้ำนะครับเขาก็เลยเอาไอ้โปรเซสเซอร์ตัวใหม่มาลดราคาไป หนึ่งร้อย เหรียญหรือประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นตลาดอีกรอบหนึ่งนะครับและตอนนี้การที่ Intel ปรับลงมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในต่างประเทศนะหลายๆร้านก็มีการปรับลดลงมาแล้ว บางร้านก็ยังแต่ว่าก็มีการทยอยปรับลดลงมาเรื่อยๆนะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยจะปรับลงมาหรือเปล่าปรับลงเมื่อไหร่อันนี้ผมก็ยังไม่สามารถตอบได้นะครับแต่คิดว่ายังไงก็น่าจะปรับนะเพราะว่ามันเป็นราคาแนะนำราคาที่ Intel แบบว่ากำหนดมาว่าให้ปรับลงมา หนึ่งร้อย เหรียญเพื่อกระตุ้นตลาดก็น่าจะเป็นแบบว่าแผน marketing ที่เขาใช้กันทั่วโลกนะครับแต่ว่าถ้าไม่ปรับอันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับเรื่องยอดขายอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโอเคไหมแต่ส่วนตัวผมเห็นนะครับว่า หก เดือนปรับราคาลงมา หนึ่งร้อย ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอะไรนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ Intel Core Ultra เซเว่น อยู่ตอนนี้ก็แนะนำว่าให้รอดูราคาใหม่นะครับถ้าสมมติว่าลงมาประมาณ สามพัน บาทบวกลบเนี่ยจัดได้เลยฮะ